น้ำตาเสียงร้องไห้ของผู้สูญเสีย ยังคงสัมผัสได้ในชุมชนชาวเอเชียที่เมืองมอนเทเรย์พาร์ครัฐแคลิฟอร์เนีย หลังเหตุยิงกราดภายในสมาคมเต้นบอลรูม Star Ballroom Dance Studio โศกนาฏกรรมใหญ่ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 10 ราย เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา บรรยากาศแห่งการไว้อาลัยดำเนินไปตลอดทั้งวันภายในเมือง ต่อเนื่องไปถึงกลางคืน ที่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติจากทั่วสารทิศ เดินทางมาวางดอกไม้ จุดเทียนรำลึก เขียนข้อความไว้อาลัยอย่างไม่ขาดสาย ผ่านการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นพื้นที่ไว้อาลัยของชาวเมือง ทั้งบริเวณด้านหน้าสถานที่เกิดเหตุ และการรวมตัวจัดงานที่ศาลาว่าการเมืองมอนเทเรย์พาร์ค
People are fearful of this kind of situation where our joyous Lunar New Year celebration was turned utterly upside down into tragedy and fear. And so we must support one another and work our way through this.
Sure, we just wanted to symbolize our support for all of the people that were affected, for the families of the victims, and just to show how much we care about the lives that were lost and the lives that were shattered with this tragedy.
นายฮูคานทราน ชายเชื้อสายเอเชียในวัย 72 ปี อดีตครูสอนเต้นรำในสมาคมที่เกิดเหตุ คือผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่ระบุว่า เป็นผู้ลงมือลั่นไกสังหารเหยื่อทั้งหมด ก่อนที่เขาจะปลิดชีวิตตัวเองในเวลาต่อมา แม้ตำรวจจะยังไม่สรุปเหตุจูงใจของคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงที่เมืองมอนเทเรย์พาร์ครัฐแคลิฟอร์เนีย ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับ 10 รายนะครับ แต่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนที่มีคนเอเชียอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นแห่งนี้นะครับ ย่อมสร้างความกังวลให้กับคนเชื้อสายเอเชียในอเมริกา ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทางความเกลียดชังในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
รูปนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2022 ค่ะ ในงานของสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ เขาจัดงานการกุศลขึ้นมาเพื่อนำรายได้ไปช่วยอาหารกลางวันเด็กที่เมืองไทย
<sighs> ก็เสียดายก็ too bad
ปิยพัชรีและเชมริตศิลปี สามีภรรยาชาวไทยในแคลิฟอร์เนีย คือหนึ่งในผู้หลงใหลในการเต้นลีลาศเล่าย้อนความทรงจำที่เธอและเพื่อนๆในชุมชนไทย ต่างเคยมาใช้บริการจัดงานรื่นเริงที่สมาคมเต้นบอลรูมสตาร์แดนอยู่บ่อยครั้ง
ตากล้องอิสระ
และมีความสนิทสนมกับเจ้าของธุรกิจ ที่เป็นหนึ่งในเหยื่อการสูญเสียครั้งนี้ด้วย
เขาก็ happy นะบางคนเขา
คือเรามีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้มา 20 กว่าปีแล้ว เพราะว่าเราไปใช้สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นการฝึกซ้อมในการที่จะเต้นโชว์ เพราะว่าสังคมไทยไทย community ที่นี่เนี่ยจะจัดงานกันบ่อย แล้วก็นึกถึง คุณมานะคะ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของแล้วเขาก็มาช่วยถ่ายรูปให้เราในวันนั้น มันสะเทือนใจมากๆเลยค่ะเนี่ยรูปนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิด แล้วก็เสียดายมากๆกับความรู้สึกดีๆ ที่เรามีให้กับสถานที่แห่งนี้ ที่ต้องถูกทำลายไปแค่เพียงชั่วพริบตาเดียวสำหรับคนที่เขาไม่ได้มีสติอะค่ะ
ก็ถ้าเขายังเปิดอยู่นะที่นั่นเราก็ไม่หมายจะไปนะต้องไปสนับสนุนเขาให้มันดีต่อไปคือว่าไม่อยากให้ปิดไปเลยใจของผมนะครับ
มันก็มีความกังวลนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนเราเนี่ยมัน mental illness ได้อย่างไร ความเครียดความสะสม แล้วก็ copycat พี่กลัวที่สุดเลยคือ copycat
เหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นติดต่อกันหลายครั้งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สร้างความวิตกกังวลต่อผู้คนในชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะขั้นตอนการเตรียมจัดงานไทยนิวเยียร์สงกรานต์เฟสติวัล งานวัฒนธรรมกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในลอสแอนเจลิสที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ อาจมีแนวโน้มที่จะเลื่อนหรือยกเลิกการจัดงานไปก่อน หากยังไม่มีมาตรการความปลอดภัยที่เพียงพอ
เหรอคะ พื้นที่ไทยทาวน์นี่มันเริ่มจากเวสเทิร์นนะคะถึงนอร์บังดีประมาณ8บล็อกนะ แล้วนี้ทางเข้าทางออกมีทุกทางเลยใช่ไหมคะเวลาเราปิดถนนเนี่ยเราไม่ได้ปิดทางเข้าทางออก เพราะฉะนั้นใครจะเดินเข้าทางไหนก็ได้เพราะวันนี้มันเป็นงานฟรีพูดถึงงานไทยนิวเยียร์นะคะเพราะฉะนั้นการรักษาความปลอดภัยนี่ยากมากเลยเขาจะดู area ว่ากี่บล็อก จำนวนคนมางานเท่าไหร่ แล้วเขาจะบอกว่าต้องจ้างตำรวจประมาณเท่านั้นคน
รู้สึกแบบว่ามันใกล้ตัวมากเลยครับผมตอนนี้ <laughs> ครับผมก็ เป็นคนที่แบบว่ากลัวเรื่องแบบว่าคนไปที่ไหนแล้วคนเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็จะคิดเสมอว่าต้อง save ตัวเองไว้ก่อนพอตั้งแต่ที่อเมริกามีข่าวเกี่ยวกับกราดยิงบ่อยๆผมก็ จะ save ตัวเองมากครับจะไม่ค่อยไปแบบว่าอยู่ที่จุดเด่นๆในเวลาคนเยอะๆเงี้ยครับผม
ก็รู้สึกกังวลมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามระวังระวังกันเต็มที่อะค่ะ แต่ก่อนเราจะปิดร้านตอนเที่ยงคืนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลื่อนมาปิดเร็วขึ้นเป็นปิดตอน4 ทุ่ม เรากลัวเรื่องว่าถ้าเราปิดดึกไปเนี่ยพนักงานก็จะต้องกลับบ้านดึกหลังเที่ยงคืนเงี้ยค่ะ มันก็จะ ไม่ค่อยปลอดภัยในสถานการณ์ช่วงนี้อะค่ะ
เหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นทำให้ชาวชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนีย เริ่มตั้งคำถามถึงความปลอดภัย รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้วนะครับ หลายแห่งเริ่มมีมาตรการควบคุมเวลาเปิดปิดธุรกิจ รวมถึงเพิ่มการรักษาความปลอดภัย ในกรณีที่เหตุไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้น ผมสุภกิจภัทรธีรานนท์ VOA ภาคภาษาไทย รายงานจากย่านไทยทาวน์นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียครับ